สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox map Strongest Battlegrounds ซึ่งวันนี้ผมมากับเพื่อนของผม ซึ่ง วันนี้เพื่อนของผมจะมาสู้กันใน map นี้หกครั้งไม่ไม่ใช่หกครั้งใครถึงหกครั้งก่อนชนะ ซึ่งอันนี้ก็ซ้อมก่อน ซ้อมใน map ของเพื่อนเนี่ย เอ้า ไม่ทัน อ่ะ น่าจะสู้กันจริงๆได้แล้วมั้ง โอเค มาเลย โอ้ย แมปแหลกด้วย อืม มาดิ เอ้า ไม่ได้ อุ้ย เกือบ ไม่โดน อืม โดนไป อือไม่ อือมา เอ้า ไม่โจมตีอ่ะ โอ้ย แหลก แหลก โอ้ย ไม่นะ เอ้า ไม่โจมตี โอ้ย เอาเฮ้ย บั๊ก แขนผมทำไมมันเรืองแสง อืม ไม่ อืม เอ้า ไม่โดน อืม จังหวะนี้ผมจะไม่พูดแล้วกัน โอ๊ะ ไม่นะ ไม่โดน ไม่โดน ไม่ใช่ไม่โดนเพื่อนผมกดบล็อก เฮ้ย เพื่อนผมบล็อกเก่ง เก่งจังเนี่ย ผมแทบจะลืมปุ่มบล็อกไปด้วยซ้ำนะ เอ้ย บล็อกเก่งจัง ไม่โจมตีด้วย โอ้ย โอ้ย ไม่นะ อืม เฮ้ย เดี๋ยว ทำคอมโบเกียวโตได้เฉย โอ๊ย อืมเอา ไม่ทัน ไม่โจมตี อืม บล็อกเก่งนะ อืม ไม่โดนเฉย อืม ไม่ เอา เอ้ย ไม่นะ โอ้ย โอ้ย แหลกเหลือเกินเนี่ย เอาไปไหนละ อืม <laughs> กดเคาน์เตอร์พร้อมกัน เอา โอ้ย อะ อืออืออือ อืม ไม่นะ โดนเคาน์เตอร์ อืม อืม ไม่นะ อุ้ย หลบ เอาไม่ทัน ท่านี้บล็อกไม่ได้ จังหวะที่มันควรตีโดนมันก็ไม่โดนเนี่ย โอ้ย อืม ไอ้โดนได้ไงอ่ะ เออ เอาเฮ้ยยังอ่ะ โอ้โห เอาเฮ้ย เอา ทำไมตัวเราเปลี่ยน อืม เอา อีกแล้ว อืม ไม่โดน โอ้ย โอ้ย แหลก เมื่อกี้ไม่โดนได้ไงอ่ะ อือ โอ้ย อยากเคาน์เตอร์นะ อืม มา เอา เสียงเปลี่ยน โอ้ย อ่า โดน เอา เอ้ย อือ อืม โอ้ย อืม เอ้า ทำไมมันโดนตอนสุดท้ายได้วะ อ่ะ เอาต่อยไปแล้วทำไมมันยังใช้ skill ได้อยู่เนี่ย โอ้ย เอ้า พอเข้ามาใกล้ก็กดแดดนะ เอาตีไม่ได้ด้วย เอากด skill ผิด เอา เฮ้ย มันรู้ เอ้า โอ้ย เพื่อนผมเล่นเก่งจัง เอ้า ไม่โดนได้ไง เอ้า เฮ้ย ทำไมเสียงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย อืม เอ้า เออ ตาย ตายท่าเดิมด้วยเนี่ย อืม เฮ้ย เอ้า กด skill ผิด อืม โดน เอ้ย ลืมไปห้ามเปิดท่าไม่ตาย พูดผิด เอ้ย สวย เออ โอ้ย เอ้า โดน อืม โดนบ้าง เอาเฮ้ย ไปไหนแล้ว อืม เอา เพื่อนผมให้โดนผมเฉยเลย เฮ้ย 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 ท่านี้ โอ้ย โอ้ย บทหิน เอา เออ ตายอีกแล้ว เมื่อกี้ไม่นับเผลอเปิดท่าไม่ตาย โดน ทั้งคลิปผมว่าผมจะไม่พูดดีกว่านะ เอ้า เคาน์เตอร์ไม่โดน ฮะ นึกว่าจะเคาน์เตอร์เนี่ย อืม ทำไมตอนนี้ผมเล่นเก่งขึ้นเนี่ย ผมไม่เคยใช้ท่าสองโดนเพื่อนเลยเนี่ย เอ้า ท่าหนึ่งไม่โดน ท่าหนึ่งท่าทำมาหากิน เอ้า ทำไมมันไม่โดนเนี่ย เอ้า ทำไมอยู่กับที่อ่ะ โอ้ยแหลก เอ้า ไม่โดน เอ้า ไม่โดน จังหวะเมื่อกี้มันโดนไม่ใช่เหรอ เอ้ยตายอีกแล้ว สามต่อหนึ่ง อืม เอาบอกไม่พูดแต่สุดท้ายก็พูดอยู่ดี เอ้า ทำไมมันกระเด็น กาโร่มันมีแต่ท่าที่บล็อกได้อะเอ้ย โดน อืม <laughs> โดนเคาน์เตอร์ เอ้า ที่สุดท้ายไม่โดน ทีพอทีสุดท้ายไม่อยากให้โดน สุดท้ายมันก็โดน พออยากให้โดนมันก็ไม่โดน อืม เอา อุ้ย โชคดีไม่โดน ไม่โดน เอา โอ้ย เอ้า ไม่โดนได้ไงอะ ไม่ค่อยชินกับคาโร่เนี่ย โอ้ย เอาเฮ้ย ทะลุมาได้ไงอ่ะ อืม <laughs> อืม เอ้า กาโร่มันมีแต่ skill บล็อกได้เนี่ย เฮ้ย ถังขยะ เพื่อนผมชอบใช้ถังขยะเนี่ย อืม เอ้า ถังขยะเหรอ มาสิ เอ้ย โอ้ย skill สองไม่โดน อืม อืม กระแสน้ำไหล อือ ไม่โดน ไม่นะ ไม่นะ เออ ตาย แอบใช้ถังขยะ ผมนี่แหละ นักแม่นลากหัวตึงๆ เอ้า ไม่โดน โอ้ย เอ้า เมื่อกี้ทำไมเคาน์เตอร์ไม่ทำงานอะ อืม เฮ้ย ใช้ท่านี้โดนครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เอาเคาน์เตอร์ไม่ติด ทำไมกดไม่ติดอ่ะ อืม อืม รู้นะว่าจะเคาน์เตอร์ โอ้ย lag มากเลยเนี่ย ใช้ skill สองเนี่ย เอาถอยหลักตั้งหลักก่อน เอาเมื่อกี้ตีข้างหลังทำไมไม่โดนอยู่ดีเนี่ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย โดน เคาน์เตอร์โดนได้เฉย อืม เอา อืม เอา ไม่โดน ทำไมเลือดเพื่อนดีรีเร็วจังเนี่ย เออ ทำไมผมเล่นไม่เก่งเนี่ย ไม่ได้เล่นนานเนี่ย เอา ไม่โดน เออ ถนัดแต่กระบองเหล็กเนี่ย โอ้ย ไม่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ เหลือโอกาสแค่ครั้งเดียว ครั้งนั้นผมห้ามให้เพื่อนชนะ โอกาสครั้งนี้ ผมต้องใช้ หกต่อศูนย์ ผมต้องต้องทำหกต่อห้าให้ได้อะไม่งั้นเพื่อนผมชนะแน่นอนเลยอะ เอาเคาน์เตอร์พร้อมกัน แต่เคาน์เตอร์ผมนานอะ มัน เออ โอ้ย เลือดเพื่อนรีเร็วจังเนี่ย ทำไมเพื่อนปวดกดบล็อกได้ในขณะที่ อื้อ แหลกดอแล้วเนี่ย โอ้ย เกียวโตไม่โดน อืม อืม จับถังขยะปาใส่ โอ้ย เอ้ย แหลก อืม <laughs> จับถังขยะปาโดน เลือดก็พอๆกันแหละ แหลกจังเนี่ย โอ้ย อืม เอ้า เฮ้ย ห้ามเปิดถ้าไม่ตายไง อยากโดนเหรอ อืมฮะ บทหิน อื้อ มาสิ ทำไมฟื้นตัวเร็วจังเนี่ย เอ้า พุ่งมาเร็วจังเนี่ย ฮะ ไม่โดนหรอก โอ้ย ท่าใหญ่ผมไม่โดน อุ้ย อ้าย อืม เอ้า ห้ามเปิดท่าไม่ตาย ห้ามเปิดท่าไม่ตาย เฮ้อ พอจะแพ้ก็เปิดเนี่ย เฮ้อ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ นึก นึกว่าออกไปแล้ว โอ้โหย พอรู้ว่าตัวเองจะแพ้ก็เปิด ห้า โอ้ย โอ้ย ยัง ยังไม่ทันบอก เอ้ย ไม่ใช่ ยังไม่ทันบอก ยังไม่ทันเตรียมตัวเลย อืม โดน เคาน์เตอร์ เอา หันหลังไม่ทัน โอ้ย ทำตัวไม่ถูก อืม เอา อืม หยิบ แล้วปา โอ้ย อืม กดพร้อมกัน เอ้า skill ผมออกช้า เลือดเพื่อนก็รีเร็ว หรือว่าแอบใช้สูตรโกง map เนี่ย <laughs> ไม่โดนเฉยเลย วิ โอ้ย อืม เฮ้ย โดนเคาน์เตอร์ อืม โดนเคาน์เตอร์บ้าง อืม อืม เอาไม่โดน ดูเงาว่าจะตกมาตรงไหน อืม ฮะ โดนกับดักตามแผน โอ้ย ตามแผนไม่รู้ทำไปทำไมเหมือนกัน อืม โอ้ย ใช้ไม่โดน ไม่ใช่ใช้ไม่โดน ใช้ไม่ติด โอ้ย เลือดเพื่อนรีเร็วจังเนี่ย เอ้ย อย่าหยิบถังขยะมานะ ผมรู้ว่าเพื่อนผมจะทำอะไร เอ้ย โดนด้วย เพื่อนผมโคตรถนัดถังขยะเลย โอ้ย ทำไม skill สองกดไม่ติด ไม่นะ โอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ปุ่ม ปุ่มเพื่อนกดไม่ติดถูกจังหวะมากเลยอะ หนีหาถังขยะ แล้วถังขยะก็อยู่ไกลด้วย จะเอา perk เหรอ โอ้ย อืม เอา ไม่โดนได้ยังไง เฮ้ย ไม่นะ ผมจะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาด สุดท้ายผมก็ต้องแพ้เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะชนะหนึ่งต่อเอ้ยศูนย์ต่อหก โอ้ย เพื่อนก็เล่นในคอมเนี่ย เอ้า เฮ้ย ไม่โดนถูกจังหวะมาก เอาแต่ skill สามโอ้ยอ่ะอ่ะไม่อื้อโอ้ย กด อ่า เรียบร้อย อ่า ถ้าถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยครับ บ๊ายบาย เออผมแพ้